ออมก็เลยคิดว่าที่นี่นะคะเหมาะมากที่จะเป็นเรือนหอ ว้าวอัลมอนด์อยู่ห้องนี้ไหมครับ
เอาครับยกมือ
เรา อยากจะซื้อที่นี่หรือยัง
ชอบตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ
เอาบัสอะยังไม่เคยแบบลงสนามหญ้าเลยอะเดี๋ยวเราจะพาเขาลงสนามหญ้าที่นี่กัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะออมอยู่หน้าโครงการ GrandBangkokBoulevard ปิ่นเกล้ากาญจนานะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะได้พาทุกคนเนี่ยไปชมแบบบ้าน New Series ของ SCAsset ค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเขาได้inspire มาจากพระราชวังมิราเบลนะคะ ประเทศออสเตรียเลยนะคะ ขอเล่าก่อนว่าเจ้าชายเนี่ยสร้างพระราชวังเพื่อเป็นตัวแทนแห่งความรักให้กับหญิงอันเป็นที่รักนะคะ ออมก็เลยคิดว่าที่นี่นะคะเหมาะมากที่จะเป็นเรือนหอ ขอเชิญน้องอังเลยมา วันนี้มาดูบ้านกับน้องอังนะคะ
สวัสดีคะ
กั่บเจ้าอัลมอนด์แล้วก็น้องอัลบา
น้องอัลบา
ก็คือบอกก่อนว่าน้องอังเนี่ยเขามีโปรเจกต์ที่จะหาที่อยู่ใหม่เพื่อที่จะเป็นเรือนหอนะคะ
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นของพี่อ้อมกันนะ
ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะคะอะไรแบบนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะคะ
ยังไงคะยังไงคะ
โอเค โอเค เดี๋ยวออมจะพาน้องอังอัลบัส แล้วก็อัลมอนด์เนี่ยไปดูบ้านของโครงการกันนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคนมาดูกันค่ะ โครงการ GrandBangkokBoulevard ปิ่นเกล้ากาญจนานะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ประมาณ 35 ไร่นะคะ แต่ว่าจะมีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าจะมีบ้านแค่ 52 หลังเท่านั้นนะคะ แบ่งเป็น 3 ไซส์นะคะ เริ่มจากไซส์ Marble 570 ตารางเมตรนะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นไซส์โมซาร์ทนะคะ 641 ตารางเมตร และไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ วันนี้เราสองคนจะมาดูกันนะคะ ชื่อว่ามิราเบลนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 817 ตารางเมตรเลยนะอัง
ซึ่ง type นี้นะคะ เป็น type ที่ใหญ่ที่สุด มีทั้งหมด 6 ห้องนอน 7ห้องน้ำและก็
7 ห้องน้ำ
5 ที่จอดรถนะคะแล้วไซส์เนี้ยพิเศษสุดๆเลยก็คือเป็นไซส์ที่มี
โอ้ย สระว่ายน้ำโอเค
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
แหม แอบ research มานะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> ก่อนจะเข้าไปดูในบ้านเนี่ย เราไปดูที่จอดรถก่อนดีกว่าค่ะ
ตรงเนี้ย pattern คุ้นๆเหมือนบ้านเราเลย
เป็น slope
เป็น slope
นี่นะคะ สามารถจอดได้ถึง
เดี๋ยวนะ 1 2 3 4
1 2 3 4 5
สามารถจอดรถได้ 5 คันทุกคน
เยอะมากนะคะ
e-charger ก็มีนะคะ
ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ EV car ต้องมา
ซึ่งออมคิดว่าแบบเหมาะมาก ๆ เพราะตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนก็จะมีรถไฟฟ้า
ใช่ อย่างบ้านเราเนาะอย่างบ้านเรา
ไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างนี้นะ รถที่ใช้ไฟฟ้า
<laughs> รถยนต์ไฟฟ้า EV car ดีกว่า
EV ค่ะ อย่างเราเนี่ยก็จะมีคันนึงเหมือนกัน พื้นที่ความสูงอะ floor to ceiling คือสูงมาก
มัน
นี่เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ที่เราจะมาดูแล้วเขามีต้นนี้ด้วยทุกคน เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคะ ต้น olive อุ้ยต้นนี้ 290 ปี
โอ้ my god
จริงต้นไม้290
คุยพี่ออมประตูไม้สวยมากตั้งแต่ทางเข้าเลยเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ไม้สักนะอังแต่วัสดุเนี่ยจะเป็น Tostem นะคะทุกคนซึ่งออมคิดว่าในระยะยาวในการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็จะสังเกตว่าน้ำหนักเนี่ยจะไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะแล้วก็มี texture เหมือนไม้จริงมาก
เออดูยังไงก็คือไม้จริงๆอะ
ๆสวยมากๆนะคะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่เป็นบ้านออมอะออมจะทำประตูให้แบบสูงไว้ก่อนเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราทำประตูสูงแล้วก็ใหญ่เนี่ยมันทำให้ดูมี space ที่แบบใหญ่ขึ้นมากๆเลย <laughs> หรือว่าเพราะเราเตี้ย <laughs> เราก็เลยอยากทำประตูสูง
ไม่ใช่ค่ะ
ว้าวเฮ้ย สวยมาก ว้าวพอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะรู้สึกถึงแบบความใหญ่ที่นี่นะคะมี Double Volume ถึง 6.8 เมตรนะคะแล้วก็ Floor to Ceiling เนี่ย 3 เมตร
อย่างบ้านตัวอย่างนะคะเขาก็จะแบบวางโต๊ะอาหาร
ซึ่งพี่อมคิดว่าเขาจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงโถงเนี่ยเขาจะมี space ที่แบบเต็มพื้นที่มันยิ่งทำให้บ้านนะคะดูโปร่งทั้งในทางบนแล้วก็ทางกว้างไปอีกอะเหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่มีแบบสมาชิกในบ้านเยอะนะคะ
เหมาะมากเลยนะเพื่อนชอบมาบ้านเยอะเนี่ย
เออ
จัดเลยค่ะ
ใช่มีทั้ง
เพื่อน พี่ น้อง หมา แมว
<laughs> คือคนเยอะมากนะคะบ้านเรา
ทุกคนชอบมา enjoy ค่ะ
ใช่ค่ะเอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่า living เป็นยังไงเนาะไป เข้ามาทางด้านขวาของตัวบ้านนะคะจะเป็นโซน living area นะคะที่นี่เขาก็แบ่งสัดส่วนได้ดีมากจริงๆอ่ะเขามี2ห้องนอนนะข้างล่างแต่ว่าอย่างหลังนี้เนี่ยเขาจะกั้น space ตรงนี้เป็นโซนแบบบาร์ที่เอาไว้แบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกแบบโซนใหญ่เลยนะ
เป็นมุมพักผ่อนของคนที่บ้านนะคะ
ที่นี่นะคะเขามีระบบ Active Air Quality ด้วยค่ะเป็นระบบขจัดมลพิษในบ้านเหมือนแบบเครื่องกรองอากาศอะอังเวลาเราเข้ามาในบ้านอะสดชื่นเลย
จริงคือแบบระบบเนี้ยมันดีต่อใจมากคือทุกวันเนี้ยข้างนอกแบบมลพิษเยอะมากนะคะ
<laughs> คือต้องให้เขาจริงๆนะคะ SCAsset ในเรื่องของระบบเนี่ยอย่างออมกับอังอะเป็นลูกบ้านอยู่แล้วของ Grand Bangkok Boulevard นะคะเราก็จะ
อืม
happy มากในแบบ Facility ที่เขาจะให้มาแล้วมันก็เข้ากับความต้องการเราในยุคนี้จริงๆเพราะว่าช่วงนี้แบบมลพิษข้างนอกก็คือหนักมากๆแล้วอะค่ะเป็นไงอังรู้สึกแบบชอบขึ้นมาหรือยังอยากจะซื้อที่นี่หรือยัง
ชอบตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ
<laughs> อังบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาอยู่ที่ราคา
ชอบ ปัญหาอยู่ที่
<laughs> เดี๋ยวไปดูห้องข้างล่างกันจะเป็นห้องเหมือนห้องผู้ใหญ่ห้องผู้สูงอายุนิดนึงเพราะเขาจะออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุเลยไปอุ้ยหมา
ว้า
ว้า
ว
ว จึ้งใจมากมุมนี้ เขาดีไซน์ห้องผู้สูงอายุอะเอาไว้ติดกับสระน้ำอะค่ะ มันรู้สึก relax เนาะ แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นกระจกกว้างเต็มเลยอะแล้วสังเกตว่าพื้นนะคะเขาจะ
เป็น soft floor นะ สมมติแบบว่าผู้สูงอายุเขาแบบอาจจะมีอุบัติเหตุหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบจะไม่ได้รับอันตรายไม่ได้รับบาดเจ็บเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ
เฮ้ยพี่ออมดู คือเขาอะใส่ใจมาก เพราะว่าห้องน้ำอะเขาทำแบบเรียบไม่มี step เลยเผื่อผู้สูงอายุใช่ไหมที่เขาใช้ wheelchair อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้างในเป็นแบบเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเขาก็จะแบบมีที่จับเวลาอาบน้ำนะคะ หรือว่าเข้าห้องน้ำอะ
ถัดจากห้องนอนข้างล่างนะคะ ก็จะมีประตูเปิดออกไปนะ เราก็จะพบกับวิวที่เป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ แล้วถัดจากสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีโซน outdoor ตรงนี้นะคะ สามารถให้เราแบบได้นั่งพักผ่อน และพื้นที่ outdoor ตรงนี้นะคะ ก็เชื่อมกับสวนบริเวณรอบๆบ้าน เดี๋ยวเราไปเดินดูกันไหม นี่นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบครัวฝรั่ง เป็นส่วนของการทำครัวแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเวลาที่แบบเราจะจัดงานหรือว่าเป็น chef's table มาทำอาหารที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีเครื่อง Heat Detect ด้วย
ใช่ ซึ่งโครงการอ่ะเขาจะติดไว้ให้ลูกบ้านนะคะ เป็นโซนที่เป็น pantry เนาะทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น heat detector กับ smoke detector คือถ้าเรามีความร้อนหรือมีควัน เขาก็จะมีสัญญาณเตือน
ซึ่งนี้แบบดีมากๆ คือเรารู้สึกถึงความใส่ใจของ SCAsset อะถัดมาตรงนี้นะคะ เขาก็จะเหมือนกั้นเป็นโซนครัวไทยเนาะ ซึ่งในนี้ก็จะมี heat detector เหมือนกัน ถัดจากครัวไทยนะคะ เปิดออกไปเนี่ย ก็จะเป็นโซน laundry แล้วก็เป็นโซนของ maid นะคะ ที่มีให้ถึง 2 ห้องนะ คือรู้สึกว่าโอเคนะ เพราะถ้าบ้านไซส์ขนาดเนี้ยจริงๆ แม่บ้านก็ต้องมีค่อนข้างเยอะนิดนึง อาจจะ 2 ห้องก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้นะคะ พอเราเดินเข้าบ้านมาจากประตูทางเข้าของโรงจอดรถเนาะเราก็จะเจอระบบปฏิบัติการคือเป็นระบบควบคุมไฟ Control Panel นะคะที่เราสามารถเซตได้ว่าโอเคเราจะให้ตรงนี้เป็นเปิดตัวเปิดปิดไฟ หรือตัวเปิดปิดแอร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนี่ปิดไฟปิดแอร์เปิด
ปิดไฟเขาจริงๆแล้วเปิดก่อน
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นระบบรักษาความปลอดภัย
ระบบ ใช่ป้องกันขโมยเนาะเขาก็จะติดไว้ตามประตูหน้าต่าง
แล้วการสั่งการทุกอย่างของที่นี่นะคะ เขาก็สามารถสั่งการผ่านแอปรู้ใจได้นะคะ นี่เราใช้บริการบ่อย
สะดวกมากแอปรู้ใจก็คือแอปของ SC Asset นะคะก็คือควบคุมทุกอย่างได้ผ่านแอปรู้ใจได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ ห้องแห่งความลับค่ะ ก็คือเขาจะมีโซนห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บของได้เยอะมากๆ ขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ว้าว อันนี้ชั้น 2 นะคะ โซนนี้ก็คือเป็นโซนเหมือน living area ของชั้น 2 นะคะ ก็คือชั้นบนเนี่ยค่ะมี
อืม
4 ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนกลางที่เราสามารถมี activity สำหรับครอบครัวอะไรได้เนาะ เพราะจริงๆ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยนะ
จริง
จริงๆ สามารถกั้น space เป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งได้เลยนะ
อุ้ยพี่ออมห้องนั้นอะไรอ่ะไปดูห้องนั้นกันก่อนได้ไหมทุกคนคือแบบเขาจัดได้น่ารักมากเลยอ่ะของโครงการอ่ะ
ว้าว space ห้องนี้ก็คือเห็นใหญ่ขนาดนี้ 44 ยังไม่ใช่ master นะคะ ห้องนี้เนี่ยเหมือนดีไซน์มาให้แบบลูกสาว
มีเตียงชั้นแต่งหน้าชั้นเก็บอ c เซสซอรี่อะไรอย่างงี้ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างๆกันนะคะ จะไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ ห้องนี้นะคะมี space 23 ซึ่งเราก็คิดว่าแบบมันเป็นห้องเล็กลงมาเนาะ แต่ก็ไม่เล็กอะ <laughs> รู้สึกว่าเป็นห้องที่ใหญ่อะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ
อื ม
ซึ่งออมคิดว่าบ้านที่เนี่ยค่ะ เขามีการเล่นกับมุมของแสง มันมีแบบกระจกที่มีแสงส่องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัลมอนด์ชอบไหมครับอัลมอนด์อยู่ห้องนี้ไหมครับ
แอลมอน แอลมอนขออยู่ห้องนี้ครับ
เอางั้นเหรอครับ
เอาครับยกมือ
ก็ฝั่งนู้นจะมีห้องนอนอีก2ห้องนะคะ ไปกันค่ะ นี่เดินจากห้องนึงไปอีกห้องนึงนี่เกือบเหนื่อยเลยนะ
ยาวมาก
<laughs> เดี๋ยวมองลงไปข้างล่างนิดนึง โอ้ มองลงไปมุมข้างล่างก็คือสูงมากๆเลยนะคะ บางทีก็ลงมาทักกันอย่างนี้ Hi Hello มีอะไรกินบ้างแม่
เออ แบบ
ถัดไปตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอน ไปดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ติดกับ Master Bedroom นะคะ ไซส์ก็คือ 18 ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว ถ้าเป็นเรานะเราอาจจะเซตเป็นห้องน้องหมา ถ้าห้องนี้เป็นห้องอัลมอนด์กับอัลบัสจะเอาไหมครับ
เอาครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูห้อง master กันค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom
Master Bedroom เย้
ใหญ่มาก ๆ นะคะ กว้างถึง 60 ออมคิดแล้ว Walk in closet ฉันจะใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้เขาก็แบ่งโซนเป็นแบบเตียงนอนนะคะ สามารถใส่ได้แบบ king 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 size เลยอะค่ะ ข้างหลังนี่เขาก็ดีไซน์เป็นโต๊ะทำงาน บางทีเราแบบทำงานเสร็จเนาะตอนกลางคืนเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนไปนอนนะคะทะเด โอ
ว้า
้
ว
ใหญ่มากเป็นอีกห้องหนึ่งได้เลยทุกคน ซื้อเลยได้ไหม <laughs> ตรงเนี้ยเก็บเสื้อผ้าอย่างเป็นสัดส่วนเนาะ
ตรงกลาง walk-in closet ด้วยเขาก็จะมี island ให้นะคะ เก็บเครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เลยดีอ่ะ
อยากดูห้องน้ำอ่ะ เพราะนี่เป็นคนแบบบางทีห้องน้ำเป็นตัวตัดสินใจอะในการซื้อไม่ซื้ออะเป็นคนอย่างนั้นนะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ใน walk-in closet นะคะ
ว้า
ว้าว แค่อ่านก็จึ้งใจแล้วทุกคน
ว ใหญ่มาก ระบบแบบจากุซี่เลยอ่ะเขาให้มากับตัวโครงการเลยนะคะทุกคน
ฟังเพลงไปแช่อ่างน้ำไป เฮ้ย ดีมากๆเลยค่ะ แล้วถัดจาก walk-in closet นะคะ ก็จะมีห้อง living area เล็กๆสำหรับแบบว่านั่งดูข่าวทีวี นั่งแบบจิบกาแฟยามเช้าได้อยู่นะ ตรงนี้นะ
มีคนนั่งรออยู่หนึ่งคน
มีคนนั่งรออยู่
มีคนนั่งรออยู่หนึ่งคน
ถัดออกไปนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เป็นระเบียงที่ติดอยู่กับโซนของห้องนอน นี่นะคะทุกคนเวลาที่เราตื่นนอนมาตอนเช้านะ ก็เปิดระเบียงออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักนิดนึง ก็คือดีสุด
เฮ้ยสวยมาก
จริง
รู้สึกแบบได้พักผ่อนอะ
นี่และความพิเศษของอลูมิเนียมที่นี่นะคะ ที่เขาใช้งานนะคะ เขาจะใช้เป็นอลูมิเนียม Tostem นะ เป็นอลูมิเนียมที่สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยเฉพาะสีเนี่ยสวยมาก เป็นสีที่สั่งทำพิเศษด้วยนะคะ โอเค เป็นไงอังชอบไหมบ้าน type นี้
ชอบมากเลย แล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าโครงการ SC Asset อะเขาใส่ใจในลูกบ้านมาก มีแบบ Living Solution ให้เราอะเยอะแยะมากเลยอะ
มีทั้ง Active Air Quality นะคะ Smoke Heat Detector นะคะ รวมถึง Solar Cell ด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยติดให้บ้านทุกหลังเลยนะ
โอ้ยดีมาก
เหมาะมากกับ
เออช่วยประหยัดไฟแบบดีเลยอะตอนนี้ค่าไฟแพงมากค่ะ
ช่วยประหยัดไฟว่าตอนนี้แบบ ไฟแพงมาก รู้สึกแบบอุ่นใจเลยอ่ะอ๋อบอกมีโซล่าให้เหรอ
อืม
รวมถึง CCTV นะคะ เขาก็มีติดตั้งให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็มี Space เผื่อให้เราติดตั้งได้อีกถึง 8 จุดด้วยกัน ซึ่งเหมาะมากๆ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านแล้วเราเป็นห่วงคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีจุด EV Charger ที่เมื่อกี้เราลงไปดูกันนะคะ รวมถึงแอปรู้ใจนะคะ ที่เป็นระบบควบคุมภายในบ้านต่างๆ ที่สามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ
บ้านน่ะรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจขนาดเนี้ยส่วนกลางจะขนาดไหนอะอยากไปดูแล้ว
ส่วนกลางที่นี่นะคะเขาใหญ่มากๆ อย่าง Clubhouse เนี่ยนะคะ ถือว่าใหญ่ที่สุดในโครงการของ SC Asset เลยนะคะ ใหญ่ถึง 1,000 ตารางเมตรเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Facility ของที่นี่เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะ
เย้ไปเลย
ว้าว
โอ้โหอลังการ
ใหญ่มาก ที่นี่นะคะทุกคนเป็นล็อบบี้ของ Clubhouse นะคะ ซึ่งแบบใช้พื้นที่ถึง 1,000 ตารางเมตรเลยนะคะ ใหญ่มาก มันให้ความรู้สึกดูโปร่ง เหมาะกับการที่เราจะมารวมตัวเพื่อนๆ มาทำกิจกรรมกันนะคะ
ว้าว
ฟิตเนสที่ ใหญ่ มากๆนะคะ จากคลับเฮาส์นะคะเราก็มาที่นี่นะคะเป็นสวนแล้วข้างหลังนะคะก็เป็นแบบพีกาซัสนะคะอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยเขาได้ inspire มาจากพระราชวังมิราเบลเขาก็จำลองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะตรงนู้นเป็นสนามเด็กเล่นเป็น playground
เออมีสนามเด็กเล่นของเด็กด้วย
และ inspire เขาเนี่ยมาจากพระราชวังมิราเบลใช่ไหมคะ The Sound of Music หลายๆ คนน่าจะรู้จักเนาะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่คลาสสิกมากเขาก็ถ่ายทำที่พระราชวังนี้ด้วยนะคะทุกคน โครงการเนี่ยเขาก็เลยเอาคอนเซปต์เรื่องนี้มาใช้ใน Playground ด้วยนะคะ เป็นดนตรีดื้อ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 คิดว่าเด็กๆ หลายๆ คนน่าจะชอบสวนที่นี่นะคะ ทุกคนคะอัลบัสอะเขาเพิ่งมาเมืองไทยเมื่อแบบ2 week ที่แล้วแล้วเขาอะยังไม่เคยแบบลงสนามหญ้าเลยอะเดี๋ยวเราจะพาเขาลงสนามหญ้าที่นี่กัน เป็นไง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
พี่แอลมอนพาน้องแอลบัสไปวิ่งเลยครับ
ชอบไหมลูก ชอบไหมคะอัลมอนด์อัลบาส
ชอบมากเลยค่ะ
เที่ยวตอบแทนหมาเลยอะ ทุกคนคะออมคิดว่าที่นี่เนี่ยดูร่มรื่นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคิดว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนในบ้านเลยนะคะ ดูเป็นแบบความสมบูรณ์แบบที่แบบหรูหรา
เฮ้ยมันแบบมันรู้สึกสบาย มันรู้สึกแบบผ่อนคลาย น่าอยู่มากเลยอ่ะทุกคนที่เนี่ย
ราคาของโครงการนะคะก็จะเริ่มต้นที่ 40 ล้านบาทถึง 70 ล้านบาทค่ะ แล้วการเดินทางเนี่ยก็สะดวกด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับถนนสายหลากหลายเส้นเลย ทั้งถนนกาญจนาภิเษกถนนบรม แล้วก็ถนนสายหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วแบบสิ่งอำนวยความสะดวกแถวเนี้ยคือดีมาก มีทั้ง Paseo Park เดอะมอลล์บางแคนะ
และยังมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินด้วยนะคะ ห่างไปแค่ 9 นาที อีกทั้งโรงพยาบาลธนบุรีห่างไปแค่ 10 นาที และยังมีโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์อยู่ใกล้ๆด้วยเผื่อ น้องอังมี baby ไง น้องอังก็เอ๊ะลูกจะเรียนตรงไหน
เหรอคะเอาไว้ก่อนค่ะ
ใกล้ๆ
แต่โรงพยาบาลอะอันคิดว่าเอ้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ
โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
bye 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 bye.
บ๊ายบา ย